ไฮไลท์วันนี้นะคะนำรถครอบครัว 7 ที่นั่งเข้าใหม่ที่เพชรยนต์ค่ะ คันนี้เลยนะคะเป็นเจ้า Isuzu มิวเอ็กซ์ 1.9 Navi นะคะรถครอบครัวอเนกประสงค์เอาใจพ่อบ้านแม่บ้านสายซิ่งกัน คันนี้นะคะราคา 589,000 บาทค่ะพี่ ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะผ่อน 11,000 ต่อเดือนเท่านั้นนะคะสำหรับท่านไหนนะต้องการรถครอบครัว 7 ที่นั่งไว้ใช้งานคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนพี่ สภาพด้านนอกด้านในนี่คือสวยมากๆนะคะ นี่คือสภาพรถเข้าใหม่ มีจอกลางให้เรียบร้อยนะคะด้านหลังมีปลั๊กไฟบ้านให้ด้วยนะ ด้านในสีดำโอ้โห สวยงามมากๆค่ะพี่ นี่คือรถเข้าใหม่ค่ะนะคะให้ดูเลยไม่มีตัดต่อตัดแต่งเข้ามาขายแน่นอนพวงมาลัย multifunction นะคะ สภาพสวยงามมากๆนะ นี่ จอ touch screen นะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ คันนี้นะคะรีบเลยเพิ่งเข้าใหม่นะคะไม่มีเจ้าของนะ แต่งซิ่งให้เรียบร้อยนะคะตัวล้อแม็กแต่งซิ่งเท่ๆอย่างนี้เลยขอบ 18 นะคะรถโครงสร้างเดิม body เดิมแน่นอนนะ คันนี้ใครสนใจนะคะห้ามพลาดคลิปนี้เลย เอมมี่พาดูรอบคันทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียด ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลย สวัสดี FC ใหม่ FC เก่าน้องเอมมี่ด้วยนะคะ วันนี้อยู่กันกับเอมมี่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้เอมมี่อัปเดตรถเข้าใหม่ค่ะนะคะเอาใจพ่อบ้านนะคะสายซิ่งกันอีกแล้วนะ วันนี้เอาเจ้า Isuzu มิวเอ็กซ์ 1.9 Navi นะคะ ตัวรถปี 16.17 รถบ้าน คันนี้นะคะ ราคาจับต้องได้แน่นอนค่ะพี่จ๋า ตัวนี้นะราคา 589,000 บาทเท่านั้นนะคะ 589,000 บาทเท่านั้น ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะเนี่ยค่ะผ่อนสบายๆ เดือนละ 10,000 ต้นๆ ต่อเดือนดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.89%ค่ะพี่ ท่านไหนสนใจนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะพี่นะแอป คลิปนี้นะเอมมี่พารีวิวรอบคันเลยนะคะไปเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันดีกว่าค่ะพี่จ๋ามาก่อนอื่นเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอมมี่ด้วยนะคะ ชอบถูกใจใช่กดแชร์ให้ด้วยนะ ถ้าชอบคันนี้จริงๆ จองเข้ามาเลยพี่เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะคะนอกพื้นที่ทั่วประเทศเลยทุกจังหวัดค่ะพี่จ๋านะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะพี่ ด้านหน้านะคะเดี๋ยวเรารีวิวจากทางด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะพี่จ๋าตัวนี้นะ ไฟคู่หน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะไฟคู่หน้าเดิมๆโรงงานค่ะ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยหมองคราบเหลืองรอยร้าวนะคะ กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ค่ะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ 5กไก่ฮฮู5737 กรุงเทพมหานครนะ ด้านล่างมีไฟ daylight นะคะพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกติดตั้งจากโรงงานให้เรียบร้อย สวยๆเลยค่ะพี่ตัวรถสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายแน่นอนนะสีนี้ ตัวล้อนะคะคันนี้เป็นล้อแม็กค่ะแม็กแต่งซิ่งเนาะเจ้าของเดิมแต่งมาให้เรียบร้อยนะแม็กขอบ18นี่เลย สวยๆเลยค่ะพี่ หรือใครอยากได้แม็กเดิมแจ้งได้นะจ๊ะพี่จ๋านะอยากได้แม็กเดิมแจ้งได้เลย เดี๋ยวให้ดูซุ้มล้อด้านในกันหน่อยค่ะนะคะตัวซุ้มล้อด้านในนี่เลยนะพวกตัวโครงสร้างเดิมๆแน่นอนรับประกันเลยนะไม่มีอุบัติเหตุชนหนักเข้ามาแน่นอนค่ะพี่บอดี้เดิมๆนะคะ โช้คไม่มีรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวนะพี่นะ สนิมไม่ขึ้นแน่นอนช่วงลงช่วงล่างพวกนี้เดิมๆกิ๊บๆเลยค่ะพี่ตัวกระจกมองข้างสีเทานะคะสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับทางตัวรถเลยค่ะนะคะพับปรับเก็บไฟฟ้าเนาะ ติดฟิล์มเรียบร้อยรอบคันแล้วนะคะฟิล์มประมาณ 60-80 รอบคันเลยนะพี่นะค่อนข้าง p r i v a t เลย ส่วนตัวมากๆติดกันสาดตรงรุ่นทั้ง4บานให้เรียบร้อยค่ะ กระจกทุกบานนี่เลยนะของเดิมแท้อีซูซุแน่นอน ดูด้านในกันหน่อยนะคะนี่คือสภาพรถแรกเข้านะจ๊ะพี่จ๋ารถเรายังไม่ทำการเก็บงานนะหรือล้างปรับสภาพเลยนี่คือสภาพรถแรกเข้านะคะบอกเลยว่าสวยงามอย่างนี้เลยภายในนะคะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะ 1.9 Navi ภายในดำนะพวงมาลัยเดิมๆโรงงานค่ะมีตัว multifunction ให้นะคะคันนี้มีตัว cruise control ให้เรียบร้อยสำหรับ 1.9 ใน Isuzu มิวเอ็กซ์ นะคะพี่ เดี๋ยวให้ดูตัว body กันก่อน นะน็อตขอบประตู นี่เดิมๆโรงงานแน่นอนนะคะไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำเข้ามาขายแน่นอนนะคะของเราเน้นรถสวยรถเดิมแน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋าตรวจสอบที่มาที่ไปได้หมดเลยนี่ เดิมๆโรงงานค่ะนะคะตัวรถ body เดิมๆเลย 589,000 คันนี้นะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นต้นๆประมาณ 11,000 กว่าบาทต่อเดือนนะใครสนใจคันนี้รุ่นนี้รีบติดต่อหาเอมมี่ได้เลยค่ะพี่เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กัน หน้าปัดเรือนไมล์นะคะแสดงผลดิจิตอล นี่ค่ะ สวยๆเลยนะพี่นะไมล์ใช้งานไปที่ 158,000 กิโลค่ะไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติศูนย์แน่นอนไม่มีการกอไม่มีการกลับนะจ๊ะพี่จ๋านะน้ำมันครึ่งถัง หน้าจอทัชสกรีนนะคะตัวแอร์ระบบออโต้เกียร์ออโต้ขั้นบันไดค่ะ นะคะเกียร์ออโต้เลยขับง่ายๆเลยนะพี่นะประหยัดน้ำมันด้วยคันนี้ ที่พักแขนนะคะที่เก็บสัมภาระคอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะ สวยๆเลยเดี๋ยวล้างทำความสะอาดสวยกริบแน่นอน นะคะคันนี้ 589,000 บาทสำหรับคันนี้นะคะราคาดีแน่นอนนะพี่นะจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลย นะคะช่องเก๊เก็บสัมภาระได้เยอะด้วยเหมือนกัน นะ คู่มือการใช้งานอะไรพวกนี้มีให้หมดเลยค่ะพี่ตัวรถสวยๆ body เดิมๆแน่นอนคันนี้นะคะ แผงประตูฝั่งคนขับนะคะกระจกปรับระบบไฟฟ้า 4 บาน กระจกคนขับ 1 บาน ปรับออโต้นะคะเบาะคนขับปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่เลย สภาพคือสวยงามแน่นอนนะคันนี้นะ สนใจคันนี้นะคะ จองล็อกรถมาได้เลยค่ะพี่เข้าบัญชีบริษัทนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศ ทุกจังหวัดเลยค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยนะเซ็นไฟแนนซ์อนุมัติรับรถได้เลยนะพี่ สำหรับที่นั่งผู้โดยสารแถวกลางนะคะเบาะเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะพี่หนังเดิมแท้โรงงานเดี๋ยวทำสปาให้นะคะ สวยงามแน่นอน ด้านหลังมีที่เสียบปลั๊กไฟบ้าน220 โวลต์นะคะแล้วก็ตัวที่เสียบ USB 2ตำแหน่ง ไม่พอค่ะนะคะ มีจอกลางมาให้ด้วยนะคะสำหรับสายแคมปิ้งเดินทางไกลๆตอบโจทย์แน่นอนคันนี้นะคะ มีจอกลางให้เดี๋ยวขออนุญาตขึ้น ปึ๊บ นี่ค่ะ จอกลางใช้งานได้นะจ๊ะพี่ เปิดจากด้านหน้าด้านมีรีโมทให้เนาะแอร์ด้านหลังนะคะ นี่ สวยงามค่ะคันนี้นะคะ รถเข้าใหม่ เป็นรถเพิ่งเข้าใหม่นะพี่เพิ่งมาใหม่ คันนี้นะ ราคา 589,000 บาทนะคะรถบอดี้เดิมๆโรงงานแน่นอนนะน็อตขอบประตูด้านหลังไม่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้น สภาพตัวรถคือเดิมโรงงานค่ะ สนใจคันนี้นะคะ รีบเลยนะพี่นะรีบมาติดต่อสอบถามได้เลยโทร 0967252736 ค่ะนะคะ 0967252736 ค่ะพี่ ด้านล่างใต้คลิปมีทั้งลิงก์ไลน์กับเบอร์โทรนะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะพี่จ๋าขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนต่างๆ ทุกอย่างได้หมดเลย นะคะ ทักมาโทรมาก็ได้นี่สำหรับประตูที่ 5 นะคะ ด้านหลังนะพี่นะฝากระโปรงท้ายนะคะน็อตไม่มีขยับเลย ตัวรถบอดี้เดิมๆโรงงานสภาพสวยมากๆ รถไม่เคยถูกการชนด้านท้ายมานะคะ ฝากระโปรงไม่เคยถอดทำสี นี่ค่ะ สภาพคือสวยกริบมากๆนะพี่นะเบาะพับไปเลยนี่ พับง่ายๆนะคะ แค่ดึงตรงนี้ ปุ๊บผลักไป นี่ นะคะใครสายแคมปิ้งสายเดินทางนะคะ ต้องการรถครอบครัวอเนกประสงค์รถ PPV 7 ที่นั่ง ตอบโจทย์แน่นอนคันนี้นะคะ วางปิกนิก วางที่นอน วางของยาวๆได้เลย เดินทางไกลๆ สบายๆประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ตอบโจทย์สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านยุคใหม่มากๆค่ะพี่ผ่อนสบายๆนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ 10,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ หรือลูกค้านะคะสนใจต้องการวางเงินดาวน์ได้เลยค่ะพี่ ดาว 100,000นะคะ ผ่อนค่างวดเพียงเดือนละประมาณ 8-9 พันกว่าบาทนะ ถูกมาก นะคะดาว 100,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นิดๆ ต้นๆ ผ่อนถูกกว่ารถเก๋งอีกค่ะพี่ ตัวรถได้รถครอบครัว PPV 7 ที่นั่งคันนี้ไปใช้งานนะคะรถราคาดีมากๆนะคะ589,000 บาท คันนี้ซื้อสดไม่มี VAT นะคะไม่มีบวกเพิ่มเลยลูกค้าจ๋าเสียแต่ค่าโอนพอนะปกติแล้วเรามี VAT 7%นะคะวันนี้เราไม่มี VAT นะคะไม่เก็บนะ VAT เราไม่เก็บเลยคันนี้นะคะซื้อสดฟรี VAT ไปเลย 7%ค่ะพี่ รถสภาพสวยคัดเกรด body เดิมๆโรงงานนะคันนี้ ใครสนใจนะคะคันนี้นะรีบติดต่อเอมมี่ได้เลยค่ะพี่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปทิ้งไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะตัวรถสภาพสวยแน่นอน มาเลือกชมมาลองขับได้เลยที่เพชรยนต์ค่ะพี่ เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะนะคะบัตรประชาชนใบเดียวลูกค้าเตรียมมาได้เลยนะคะมีบัตรเครดิตนะคะเปิดใช้งานมาเกินปีนะคะบัตรประชาชนใบเดียวมาซื้อรถได้เลยค่ะพี่เอมมี่จัดให้แน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเอมมี่พา FC มาดูห้องเครื่องกันแล้วนะคะพี่จ๋าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power นะคะเป็นเครื่องยนต์ DDI นะคะ ดีเซลเนาะเครื่องยนต์นิ่งๆเลยค่ะพี่เสียงสายพานนิ่งๆกิ๊บๆเลย ห้องเครื่องไม่กระตุกไม่สั่นนะคะน้ำมันเครื่องไม่ไอไม่ไหลเยิ้มนะพี่นะห้องเครื่องแห้งๆเลย เลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนนะคะ เครื่องไม่เคยถูกการผ่าไม่เคยถูกการแต่งมานะเจ้าของเดิมแต่งแค่ด้านนอกใส่แค่ล้อเท่านั้นค่ะพี่คันนี้ลูกค้าได้รถเดิมเครื่องเดิมโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะดูเลยเสียงนิ่งๆเลยค่ะพี่รอยแต้มสีรอยมัดจากทางโรงงานยังคงสภาพเดิมทุกจุดนะคะ คานหน้าเดิมๆโรงงานค่ะเราไล่กันที่ตัวแผ่นเพจก่อนเลยเพจเดิมนะคานเดิม body เดิมๆนี่เลยค่ะพี่ให้ดูใกล้ๆนะคะเดิมๆโรงงานค่ะนะคะไม่มีการชนหนักตัวโครงสร้างหลัก 100% แน่นอนนะได้คันนี้ไปคุณลูกค้าค่ะคุ้มค่าแน่นอน ราคาดีมาก 589,000 บาทฝากระโปรงไม่เคยถอดทำสีดูนะคะคือสภาพใหม่ๆกิ๊บๆเลย นี่สภาพดีมากคือบอกก่อนนะคันนี้เป็นลูกค้าเอมมี่เองนะคะรถคันนี้เจ้าของเดิมเป็นลูกค้าเอมมี่นะคะซื้อรถคันนี้ไปนะแล้วเอามา turn เป็นรถรุ่นใหม่คือรถเนี่ยสวยมากๆเจ้าของเดิมเนี่ยคือแทบจะไม่ค่อยได้ขับเลยรักรถมากๆพี่ดูรถไม่น้อยมากนะคะไม่150,000เท่านั้นรถปี 16นะคะรถคันนี้8 ปี ไม่150,000ถือว่าใช้งานน้อยนะพี่นะเทียบกับรถครอบครัวนะคะไซส์นี้ เนาะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานเลยค่ะพี่สติ๊กเกอร์ทางโรงงานนะคะแผ่นกันความร้อนไม่หลุดลุ่ยไม่ขึ้นเชื้อราไม่เคยจมน้ำ 100% แน่นอนนะคะสภาพสวยแน่นอนนะคันนี้สนใจรีบติดต่อหาเอมมี่ได้เลยค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะสนใจเจ้า Isuzu มิวเอ็กซ์ 1.9 DVD นะคะ Navi นะตัวรถปี 16.17 รถบ้านนะคะสีบรอนซ์เงิน ราคาเนี่ย 589,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนหมื่นต้นๆนะ ประมาณ 11,000 กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะ สนใจคันนี้นะคะ ไมล์150,000ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะ 0967252736 ค่ะพี่นะ เบอร์เอมมี่ add ไลน์ได้เลยนะคะ แล้วพบกันที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ